สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ตอนเที่ยงๆนะ คุณตาวิถีไทยได้ปลานิลมานะ ได้ปลานิลมา เออปลานิลหนองหานเฮานี่แหละท่านผู้ชม มีคนเนาะชาวประมงเฮานี่ เอาไปขายนะ ไปขาย ได้ประมาณสามโตสามโตนะเออเดี๋ยวมื้อนี้คุณตาวิถีไทย สิเฮ็ดหยังกินเนาะเออ ว่าสิเฮ็ดเอือบ บ่สิเอือบไว้นะ ว่าสิเอือบไว้เฮ็ดกินแลงอืมครัว ครัวไว้กินแลงท่านผู้ชมเออ อืม ครัวเอือบไว้เนาะเออมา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 เบิ่งมาเบิ่ง วิธีการครัวเขาบอกว่าคุณตาวิถีไทย เวลาที่อ่ากระเจ้ารีวิวนี่ เขาซีวีรีวิวตั้งแต่ขั้นตอนการเฮ็ดได้ท่านผู้ชมเอ้ยเออ <laughs> แม่นอีหลีบอกเออ เขาสิติดตามเด้ว่าแม่นอีหลีบ่เฮ็ดกับข้าวนะเออบ่แม่นว่าเอาคนอื่นมาเฮ็ดแล้วแหละตัวเองอยู่เบื้องหลังนะเว้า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 เออแต่เบื้องหลังไม่ใช่คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> เออ อันนี้ของแท้ของแท้นะ คุณตาวิถีไทยนะเออเฮ็ดกับข้าวของแท้เลย อืม บางคนเขาก็มีวิธีเฮ็ด แบบว่าเราจะมา ขอดเกล็ดปลาอย่างรวดเร็วเนาะบางคนก็เออ พออธิบายเสร็จแล้วก็มาเร่งวิดีโอนะ ให้มันเร็วขึ้น ให้มันเร็วขึ้น คนติดตามเขาก็สิได้เออบ่เบื่อ เขาสิได้บ่เบื่อนะ เขาสิได้บ่เบื่อ เดี๋ยววิถีไทยก็สิไปเฮ็ดไปหัดเฮ็ดคือกันเนาะวิธีการเร่งทำเออเฮาก็เฮ็ดเร็วๆเฮ็ดเร็วๆ อ่าเฮ็ดเร็วๆแล้วก็มีเพลงมาประกอบพร้อมอ่ามีเพลงมาประกอบ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็บ่ก็บ่ช้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่ช้าบ่ช้าเฮ็ดเร็วอยู่เฮ็ดเร็วอยู่นะ อืมเพื่อท่านผู้ชมสิได้เบิ่งขั้นตอนในการเอือบว่าเฮ็ดเอือบปลาบ้านเฮานี่ เขาเฮ็ดแบบใดนะ เขาเฮ็ดแบบใด อ่ามันจังแซ่บนะ มันจังแซ่บอืม คั่วเกล็ดก่อนเนาะอันดับแรก อืม แม่นไผเคยอ่ากินนึ่งปลาเนาะก็สิโหมื้อนี้เพิ่นสิกินข้าวเหนียวบ่ตอนแลงนี่แม่นครับถูกต้อง ตอนแลงสิกินข้าวเหนียวเฮ็ดแจ่วแซ่บๆนะ อ่าเฮ็ดแจ่วแซ่บๆแล้วก็มีผักลวกได้ เออต้องไปหาผักมานึ่งใส่บัดนี้ เออมีหมักแตงหมักแตงสด กินหมักแตงสดพร้อมนะ ควบอืมควบกินกับหมักแตงสด อืมแซ่บๆนะแซ่บๆ นี่ก็มาคั่วบัดนี้เนาะท่านผู้ชม อืมตัดเอานี่ออกจักน้อย เอาเงือกมันออกเอาครีบมันไว้ง่ายไปครีบมัน อืม ตัดเอาครีบมันออก อืม คั่วเอาขี้มันออก เอาออกให้เบิดได้ขี้มันนี่บ่ถ้าออกบ่เบิดนี่ มันสิขมเนาะธรรมดาขี้ปลานี่มันสิขมเขาว่ามันสิขมนะ อ่ามันสิขม ปลานิลธรรมชาติกับปลาเอนั่นนี่มันสิ รสชาติสิบ่คือกันได้ท่านผู้ชมเอ้ยเออ รสชาติสิบ่คือกันสิแซ่บบ่คือกันไปว่าง่ายๆไปอืม ล้างให้คักๆนะล้างให้คักๆอืมล้างคักๆ นี่มาล้างมาล้างด้านนี้นะ มาล้างออก นะ ขั้นต่อไปเนาะท่านผู้ชม อืม มาหั่น หั่นที่ที่เลยนะ หั่นที่ที่ เห็นว่าที่เฮาใด เครื่องปรุงมันก็แห้งเข้าเท่านั้นเพิ่นว่าเออแห้งเข้าอืม หั่นแบบที่ที่ เรียบร้อยตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยนะเฮาก็มา เตรียมใส่หม้อไว้เนาะท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวเฮาสิหาหม้อตัวใดล่ะมาใส่เนาะ หาหม้อก็ได้หาอะไรก็ได้นะ อืม ใส่หม้อมึงนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ นี่นี่นี่ เฮามีหม้ออันนี้แล้วนะ อ่า ขั้นต่อไปเฮาสิไปเตรียมเครื่องท่านผู้ชม มาเตรียมเครื่องนะ ลำดับต่อไปเฮาก็สิมาเตรียมเครื่องปรุงเนาะครับเนาะเครื่องปรุงนี่เครื่องก็จะมีตัวนี้นะกระเทียมนี่กระเทียมกระเทียมนะเทียมนี่ก็ทุบ ทุบนะ ทุบแห้งหลายมันก็กระเด็นท่านผู้ชมอ่า ทุบแห้งหลายก็กระเด็นนะทุบเบาๆอ่าทุบเบาๆกระเทียมนี่เพื่อเป็นการลดขั้นตอนเนาะเฮาก็ปอก อ่าปอกเอาเปลือกมันออกแล้วก็ ตัดตอนนะตัดตอนเอามาตอนที่ที่ขัดเรียบร้อยแล้วนะที่เอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว มาขั้นตอนการทุบนะ ทุบกระเทียมอืม อันดับแรกก็คือกระเทียมเทียมนี่ใส่หลายแซบหลายใส่น้อยแซบน้อยเพื่อเป็นการ ตัดข้าวนะหอมกระเทียมนี่มันสิหอมนะ สีหอม หนึ่งกำมือพอดี นะคุณตาวิถีไทยว่า อ่าหนึ่งกำมือจะพอดีพอดีที่ ป่าเฮามันมีสามโตเด้เนาะท่านผู้ชมอืม ใส่น้อยมันสิข้าวได้สิข้าว อ่าต้องใส่เครื่องเทศ ภาษาอันนั้นเพิ่งเรียกว่าเครื่องเทศนะกระเทียมนี่เป็นเครื่องเทศ อืมเป็นเครื่องเทศ เสร็จแล้วก็มาหั่นจักน้อย มาหั่นมาหั่นอืม ทุบแล้วก็หั่นให้มันเข้าเครื่อง ให้มันเข้าแทรกซึมเข้าไปในตัวปลาว่าง่ายๆไป อ่ามันสิแทรกซึมเข้าไปในตัวปลามันสิแซ่บมันสิหอม อืม มันสิหอม โอเคเวลานึ่งนะมันสิอ่อนไปนำกันเบิด อันดับที่สองก็คือ กะทิอันนั้น ตะไคร้นะตะไคร้ตัดเอานี่ออกตะไคร้นะ ทุบอยู่เบาะกระไทนี่ก็แล้วแต่นะทุบจักหน่อยก็ได้นะให้มันออกเครื่อง อืมให้มันออกเครื่องทุบจักหน้อยนะทุบจักหน้อย ตะไคร้ทุบจักน้อยอ่าแล้วก็มาซอย ถ้าซอยแบบศิลปะไหนก็ซอยเป็นแว่นๆนะเป็นแว่นๆเป็นแว่นๆ ซอยเป็นแว่นๆ พอเนาะท่านผู้ชมพอเอากะพอประมาณนะกะพอประมาณ ลำดับที่สามก็คือข้าว ข้าวเหนียวเฮานี่นะข้าวเหนียวกินกับ กับข้าวกับหยังเฮานี่แหละข้าวนึ่งเฮานี่นะเอามาละลายน้ำจักน้อยละลายน้ำจักน้อยอันนี้เป็นสูตรโบราณนะ สูตรอ่าสูตรโบราณนะสูตรโบราณอืม สูตรโบราณบ้านเฮาว่าง่ายๆไปพ่อแม่พาเฮ็ดสมัยตะกี้ หนึ่งหนึ่งป่าอันนี้ป่าอยู่ในนี่แล้วนะป่าอยู่ในนี่แล้ว เดี๋ยวเราสิเอามาใส่เลยนะ เอาข้าวใส่ก่อนเอาข้าวใส่ก่อนอันดับแรก เอาข้าวใส่เข้าไปข้าวนี่ลายเท่าใดแล้วแต่ประมาณหนึ่งกำมือนะหนึ่งกำมือข้าว หนึ่งกำมืออืม แล้วก็ตามด้วยกระเทียมกับ ตะไคร้ ตะเคียมกับตะไคร้นะกระเทียมกับตะไคร้ อ่าใส่ลงไป เสร็จแล้วเกลือนะเกลือ ขาดบ่ได้เกลือนะใส่จักน้อย เกลือจักน้อยอ่าเกลือจักน้อย รสดี รสดีนะ ใส่รสดีเข้าไปจักน้อย อันนี้รสดี ใส่เข้าไป รสดีแซ่บๆใส่เข้าไป ใส่น้อยมันสิจืดนะมันสิจืดมันสิจืดรสดีใส่เข้าไป ต่อด้วยผงชูรสนะผงชูรสแซ่บๆผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายผงชูรสอืม ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย พอพอเนาะท่านผู้ชมมันสิโปกเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทยใส่หลายหลายโปกเพิ่นว่าอ่าใส่ซอสปรุงรสจักน้อยนะใส่ซอสปรุงรสจักน้อยอืม อ่าใส่ซอสปรุงรสจักน้อย โอเคมาคลนได้แบบนี้ท่านผู้ชมไหม มาคลนเข้ากัน บางคนก็ใส่มือนะใส่มือคั่นนะ บางคนอืมใส่มือคั่นเพิ่นว่ามันจังเข้าเนื้อ ใส่มือพ่อแม่เดิมเฮานี่ เพิ่นใส่มือได้ใส่มือคั่นเลยนะ เออมันสิเข้าเนื้อฮีดฮีดฮีด แล้วเขาจึงค่อยไปล้างมืออืมไปค่อยไปล้างมือนะ อันนี้เขาปัดย่านก้างปลามันปักมือเขาได้อืม มันเข้าเนื้ออยู่บอกคุณตาวิถีไทยเข้านะเข้าเข้า อ่ามันเข้าเนื้อเข้าหนังอยู่แล้วนะ กลิ่นมันสิหอม นี่นี่เอาใส่เอาใส่นะเอาอันนี้เขาก็เอาบ่วงนี่แหละมา อันนี้ใส่นะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทั้งเข่าทั้งปลาทั้งหยังนะอืม อืม สีสันปิดตาแซบแล้วได้ท่านผู้ชมไหม เออสีสันปิดตาแซบ หนึ่งตอนแรกเขาก็หาผักมานะผักที่มันนึ่งกับไอ้กับปลานี่เป็นมักขน้อยงู คุณจักอยู่บ่มักขน้อยงู อ่าภาษาไทยเขาฮ้องมากอย่างเนาะ มักขน้อยงูนี่เออบวบงูบอกเออทางบ้านไอ้แห่เพิ่นว่ามักขน้อยงูบ่ซั่นก็เป็นมักแตง กะหล่ำแบบนี้เนาะผักกาดขาวก็ได้นะหรือสิเป็นผักผักบ้งจีนมักถั่วฟักยาวแบบนี้เอามานึ่งใส่นะเอามานึ่งใส่น้ำกัน มันสิแซ่บมันสิแซ่บมันสิแซ่บอืม เอาเดี๋ยวเราหาจานมาใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ หาจานมาใส่
หาจานมาใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ
หาจานมาใส่เนาะท่านผู้ชม เอาตัวใหญ่เรียงเรียงก่อนเนาะตัวใหญ่เรียงก่อนนี่ ตัวที่สอง ตัวที่สองหันหัวมาทางนี้อ่าหันหัวมาทางนี้ ตัวที่สามหันหัวมาทางนี้อ่า ให้มันหันหัวไปคนละข้าง เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ เอาพวกเครื่องมันนี่พวกเครื่องเคียงมันนี่นะ เอามาห้วยใส่นะมาห้วยใส่ นี่นี่ห้วยใส่ อ่า เข้าเอามาห้วยใส่ บางคนจกเอาใส่ฮอดในท้องมันได้นะเอาใส่ในท้องมันอืม มันจังเข้าไปในในในกระเพาะมันมันจังซึมเข้าไปนะ ก็บ่เป็นหยังแล้วแต่ อ่าใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้โหย เวลาที่เฮาไปนึ่ง มันก็สิซึมเข้าไปเองนะซึมเข้าไป ซึมเข้าไปเองของมันนะ เข้า โอเคช่วงนี้นะช่วงนี้เฮาก็เอาไป มักไว้นะผู้แหละตอนแรงๆ ประมาณจักอ่าชั่วโมงนึงหรือสองชั่วโมงตัวนี้ก็ประมาณสักบ่ายสามเอ่อตัวนี้บ่ายสองเนาะประมาณบ่ายสองเดี๋ยวประมาณสักสี่โมงหรือห้าโมงนี่เฮาก็มานึ่งนะมานึ่งใส่มวยใส่หยังเอ่อมานึ่งใส่ซึ้งมานึ่งใส่ซึ้งนะนึ่งใส่ซึ้ง อ่าแล้วก็เอาผักเอาหยังใส่เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งขั้นตอนนั้นเนาะช่วงนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเฮาสิเอาไป เข้าใส่ตู้ไว้นะใส่ตู้ไว้ใส่ไปบ่มีตู้เย็นก็ใส่ตู้ธรรมดาก็ได้นะ เฮาเอือบเกลือเลยเด้ใส่ตู้ธรรมดาก็ได้นะหรือใส่ตู้เย็นนะใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะ มักไว้จัก สองสาม ชั่วโมงเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวตอนแรงๆเฮาจึงมานึ่งอ่ามานึ่งเดี๋ยวมาเฮาสิมาเบิ่งนำกันวิธีขั้นตอนนึ่งก็ง่ายๆนั่นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาก็มาพบกันต่อตอนแรงๆเนาะท่านผู้ชมเนาะก็สิได้เวลาหนึ่งป่าแล้วบัดนี้เออ ค่ำมืดนะ ประมาณห้าโมงเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาก็สิติดไฟก็สิใส่น้ำประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะ เออ ใส่น้ำก็จะใส่หลายธรรมดาเฮามันต้องมีซึ้งอันนี้มันเฮาบ่มีซึ้งท่านผู้ชมเฮาก็ดัดแปลงเอาเนาะ เอาหม้อแล้วก็เอาซึ้งที่แบบนึ่งปลาธรรมดามันสิมีชุดของมันนะ ปลาที่เฮา อันนั้นไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะมันก็สิพอดีกับอันนี้พอดีเลยนะ พอดีกับซึ่งอันนี้พอดี <laughs> โอ้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเหมาะพอดีเลยนะเพิ่นว่า ผักของเฮาก็มีบ่หลายนะผักของเฮาก็สิมีแตงนี่ มีแตงนะมีแตง แตงนี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วแหละนะ แตงนี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเราสิมาฝานแตงใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งปลาแซ่บๆมื้อนี้ท่านผู้ชมเนาะ อ่ามาปาดบักแตงใส่บักแตงนี่ก็ผ่าครึ่งก็พอเนาะผ่าครึ่งเออ ผ่าครึ่งพอนะ นี่ผ่าครึ่งเนาะเอาวางใส่เลย แตง แตงกับแซ่เย็นนะแซ่เย็นมันยากๆในจักหน่อยอ่าผ่าครึ่ง เอาใส่เอาใส่ จักสามหน่วยพอเนาะบักแตงเนาะท่านผู้ชมเนาะพออย่าบอกเอาจักหน่วยนึงซะ ไอ้จักหน่วยไอ้จักหน่วย บางคนก็มักกินสดๆนะบักแตงนี่กินสดๆนี่ บางคนกินสดๆพอ อ่า เอามักแตงใส่นะ มะเขือมะเขือ มะเขือเมื่อวานนี้นะมะเขือเสียดายมันมะเขือเห็ด เห็ดแกงเพชรเมื่อวานนี้ใส่โบเบิร์ตนะ เอาโหยใส่นะเอาโหยใส่ใส่น้ำกัน ใส่น้ำกันเลยนะใส่น้ำกัน โหย ใส่น้ำกันเลยนะ เออที่เหลือก็เอาไว้ หาฝามาปิดมานี่ท่านผู้ชมเนาะ ปิดเออปิดไว้ปิดไว้ ฝากวบอันนั้นเฮานี่ละนะหาตามธรรมชาติ สามอย่างนี่บ่ได้คือกันนะเอามาแต่ละที่ <laughs> อันนี้หม้อต้มแกงนี่อันนี้หม้อซึ้งอันนี้ฝาหม้อต้มแกงอันนี้นะ <laughs> คุณตาวิถีไทยประดิษฐ์ใช้นะเพิ่นว่าเออประดิษฐ์ใช้ประดิษฐ์ใช้ อืม วันนี้เราก็มาเฝ้าเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะรอรออ่านึ่งไว้ประมาณสัก อ่าตั้งเวลาไว้ ยี่สิบนาทีนะ ยี่สิบนาทีเนี่ยมาเบิ่ง หากว่ามันสุกเราก็ปิดไฟนะปิดไฟ หรือว่าต่อไปอีกยี่สิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีก็แล้วแต่เนาะนึ่งไว้นึ่งไว้จนกว่ามันสิสุกแหละมาเบิ่ง มางัดเบิ่งเงือกปลาถ้ามันสุกก็โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาเดี๋ยวเฮาสิปิดวิดีโอไว้ก่อนแล้วเฮาสิมาเบิ่งตอนมันสุกจักหน่อยใกล้สิสุกเนาะท่านผู้ชม เอาละเนาะท่านผู้ชมเฮามาเบิ่งตอนท้ายๆว่าหลังจากที่เฮานึ่งไปประมาณสามสิบนาทีแล้วนะก็เอาอันนี้มาจิกเบิ่งนะว่ามันสุกหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่ามันบ่มีเลือดมันก็สิสุกเนาะท่านผู้ชมเนาะเออสำหรับเย็นนี้มากินนึ่งปลาน้ำกันท่านผู้ชมแซ่บๆเห็ดแจ่วเห็ดแจ่วแซ่บๆนะมีพริก มีปลาแดกมีผงชูรสมีน้ำมะนาวบีบลงไปได้จักหน่อยป้ายบิดหูบ่ออกเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> มากินข้าวแลงนึ่งปลานิลแซ่บๆปลานิลหนองหานบ้านเฮาท่านผู้ชมเออสำหรับแรงนี้ปลานิลนึ่งหนองหานเออปลานิลหนองหานนึ่งรสเด็ดครับท่านผู้ชม